สวัสดีครับ พบกับผม DTK Tactical นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคในการค้างสไลด์ปืนมือซ้ายนะครับผมมาแนะนำขั้นตอนแรกครับ เคลียร์ปืนก่อนครับ กระสุนไม่มีนะครับแมกกาซีนไม่มีครับ ปืนปลอดภัยนะครับผม ลั่นไกครับ ปกตินะครับ เราค้างสไลด์มือขวา เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับ ในการขึ้นคันค้างสไลด์นะครับ แบบนี้ แล้วถ้าเป็นมือซ้ายนะครับ จะทำยังไง เทคนิคง่ายๆครับ จับปืน เพื่อนๆเห็นนิ้วชี้เราไหมครับ เราจะใช้นิ้วชี้ในการค้างสไลด์นะครับ โดยการดันขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ดันขึ้น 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 ดูกันครับ ดึงสไลด์ ดึงสไลด์ถอยหลังพร้อมกับนิ้วชี้ดันขึ้นครับ ดึง ดัน ดึง ดัน ดึง ดัน มันอาจจะฝืนๆ หรือมันมันอาจจะยากนิดนึงนะครับ เราต้องฝึกฝนบ่อยๆ อีกวิธีหนึ่งครับผม ใช้นิ้วหัวแม่มืออีกข้างหนึ่งนะครับ ในการค้างสไลด์ครับ เทคนิคก็คือ ให้นำนิ้วหัวแม่มือมาเสมอกับนิ้วชี้เราครับ พร้อมกับดึงสไลด์ถอยหลัง ดึงสไลด์ถอยหลังนิ้วหัวแม่มือมือดันคันค้างสไลด์ครับ เอาใหม่ครับ ดึงถอยหลังนิ้วหัวแม่มือดัน ดึงถอยหลังนิ้วหัวแม่มือดันครับผม ดูอีกรอบครับ วิธีแรก ดึงสไลด์ถอยหลังนิ้วหัวแม่ เอ้ย วิธีแรกขออภัยครับ ดึงสไลด์ถอยหลังนิ้วชี้ดันนะครับ นี่ ดึงดัน วิธีที่สอง นิ้วโป้งนะครับ นิ้วหัวแม่มือ ดึงนิ้วหัวแม่มือดันขึ้น ดึงนิ้วหัวแม่มือดันขึ้น ทุกวิธีอยู่ที่การฝึกฝนนะครับผม เรายิ่งฝึกมากเราก็จะมีความชำนาญมากนะครับสำหรับปืนบางยี่ห้อครับ ปืนเชียร์นะครับ ปืนปลอดภัย ปืนบางยี่ห้อ อาจจะมีคันค้างสไลด์สองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับ ถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาครับ คนถนัดซ้ายแล้วก็สามารถใช้นิ้วหัวแม่มือดันขึ้นมาได้เลยครับ นี่ ง่ายๆ ไม่ยากครับผม ดูอีกรอบครับ ดึงดัน จะมีปืนบางยี่ห้อครับ หรือว่าบางรุ่นครับ ปืนเคลียร์ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนบางรุ่นนะครับ จะเป็นคันค้างสไลด์แต่งครับ เพื่อนๆดู สังเกตคันค้างสไลด์ครับ จะเป็นเรียบๆครับ ไม่มีหยดน้ำ จะลำบากสำหรับคนถนัดซ้ายมากๆเลยนะครับ ดู Glock รุ่นนี้ เดิมๆครับเห็นไหม ไม่มีหยดน้ำมันก็จะค้างสไลด์ง่ายสำหรับคนมือซ้ายนะครับ ทำยังไงครับ ทำเหมือนเดิมครับ แต่จะเพิ่มขั้นตอนนั่นก็คือฝึกฝนเยอะๆครับ ดึงถอยหลังพร้อมกับค้างเนี่ยได้เหมือนกันครับ ดึงถอยหลังค้าง วิธีที่สองก็เหมือนเดิมครับ ดึงค้าง ได้เหมือนกันครับ อย่างที่ผมบอกครับ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนครับ ฝึกฝนมากเราก็ชำนาญมากครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยในขั้นตอนไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม